ค่ะตอนนี้นะคะกำลังเอาใบเตยนะคะเพื่อนๆที่สวนของเราเองนะคะหอมๆเลยนะคะ สำหรับไปใส่ เอาไปปลูกด้วยค่ะ จะได้ไม่ต้องเดินมาไกล แต่อย่าฆ่าเขานะ ปลูกให้เขางามๆเลยนะที่เอามาจากไกลนะเนี่ยมาจากกาฬสินธุ์เลยนะ ไอใบที่โดนตัดไปอ่ะเข้าไปใส่งานใช่ไหม โอเคชัวร์แล้ว โอเค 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 ได้แล้วล่ะ
แค่ของมันเอง
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาปลูกใบเตย โอ้ไม่ใช่1 2 3สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาปลูกต้นใบเตยนะคะ ค่ะนี้ก็ตัดมาจากสวนของเราเองละค่ะ มาปลูกในที่อีกที่หนึ่งเนาะ ค่ะ ใกล้บ้านนะคะ เวลาทำกับข้าวนะคะ จะได้ไม่ต้องเดินไปที่สวนนะคะ เพื่อเซฟเวลานะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ลงปลูกที่สวนแล้วนะคะเขาก็งามแล้วเนาะ ค่ะ เราก็ขุดหลุมนะคะ นี่แหละข้างกำแพงตรงนี้แหละค่ะ ตรงดินชุ่มๆเนาะนะคะ เวลาทำกับข้าวเนี่ย จะได้แบบว่า อยู่ใกล้ๆเลยเนาะ ค่ะ เพื่อนๆคะ เราตัดมาเราก็ตัดใบเขาออกนิดนึงนะคะ ให้แบบเขาโตง่ายเนาะ ใบยาวๆของเขานะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีรากแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคะถ้าใครมีพื้นที่เยอะนะคะ ปลูกขายเลยนะคะใบเตยนี่ขายได้ตลอดค่ะ ไว้ทำดอกไม้นะคะบูชาพระแล้วก็ ใส่อาหารทำขนมนะคะ หรือว่าเป็นสมุนไพรต้มรับประทานนะคะต้มดื่ม เพื่อสุขภาพนะคะ ได้ทั้งนั้นเพราะว่า มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ หอมด้วย นี่ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็จะรดน้ำนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะ ปลูกไว้ข้างรั้วนี่แหละข้างบ้านนี่แหละ เวลาทำกับข้าวนะคะมาเก็บง่ายๆเลยนะคะ มีที่ดินนิดเดียวอยากปลูกเยอะแยะไปหมด คุณผู้ชมคะ จริงๆแล้วก็ ปลูก แค่มือสมัครเล่นค่ะคุณผู้ชม คนชอบปลูก ก็คือจะปลูกนี่แหละมีข่าตะไคร้นะคะ อันนี้ข่ายายมาลงไว้ เอามาจากบ้านพี่สาว คือเราไม่ได้อยู่ที่นี่ก็เลยแบบ ยังไม่มีอะไรเยอะแยะนะคะ ก็เลยพอมาเนี่ยก็เลยปลูกค่ะ อันนี้ก็ต้นมะกรูดนะคะ ปลูกไว้แล้วก็เบียดเบียดกันนี่แหละ ปลูกไว้ใส่กับข้าวค่ะคุณผู้ชม ค่ะ โอเคนะคะ การปลูกอะไรนะ ต้นใบเตย สวยไหมคะ ปลูกเสร็จแล้วงามทันทีเลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ค่ะ เราปลูกข้างบ้านจะได้ไม่ต้องเดินไปไกลเนาะ อยาก <laughs> ทำกับข้าวอยากเก็บอะไรมาใส่ก็เดินมาข้างๆรั้วเลยเนาะนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ